มาทำน้ำราดหน้าต่อกัน โดยใช้น้ำกระดูกหมู ใส่เต้าเจี้ยวลงไป คนจ้ะจากนั้นคนเข้าไป คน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  ใส่หมูค่ะ หมูที่เราหมักก็ไปใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป คนเหมือนเดิมค่ะ คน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  ให้หมูมันแยกออกจากกัน คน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 เข้าไป เรามาเติมสีสันให้น้ำสต๊อกกันในการใส่ซีอิ๊วดำลงไป คนอาสียังไม่สวยใส่ลงไปอีก ใส่แป้งเท้าลงไปแล้วก็คน บ้านนี้ติดคนนะคะเนี่ย <laughs> กลัวหนืดไม่พอ ใส่ลงไปอีก ไม่พออีกใส่ลงไป เสร็จแล้วแล้วนะโอ้โอ้กล้องสั่นกล้องสั่นหิวมากกล้องสั่นสะเทือนเลย